อยากไปโรงเรียนแล้วเป็นบ่
เอาน้องคุณด้วยสิ
ไปส่งของพี่จอยมาสั่น
เอากูไปกับพี่น้องจอย
ไปโดนไปไม่ต้องเปิดดอกยายมันฮ้อน
ไปบ้านมึงอะไปบ้านน้องโพนี่เลยล่ะ
ส่งบ้านน้องโกจ้ะ
เออไป
ส่งตรงไหน
มันก็เลยไปส่งมันไปอย่างมันไปแป๊บเดียวมันมา
ปิดปิด มันร้อน
เอ๊ะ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 
ขวานในนี้มีนมด้วยนะ
เอ๊ะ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 
ซื้อนมยายบัวดีกว่า
นมซื้อนมยายบัวไหม
กินนมไหม
บ้านยายบัวมีนมไหมนะ
กินนมไหม
มีนมไหมไปเลยไปเลยไปเล่นเลย
แม่โทรไปหามันเดินไม่ใช่มาย้ำเด้อ
ว้า
ฮะอะไอ้นี่หน่อยนี่ก็เลยกับยาทวดเป็นแท้ดึงไปปุ๊บปุ๊บปุ๊บพะนะ เออโห ของเต็มเลย
เปิดพัดลมให้หลานว่ามันห่อนนะลูกหลานเนาะ
ยายมันที่เป็นไข่
นี่
เออไม่ต้องเปิดก็ได้
มันห่อนนี่แหละตา
ฟังก็เปิดแล้วเตี้ย
มันหลานเนาะมันห่อนเนาะ
โอ้มาเอื้อนญาติทวดเด่นเป็นแท้นี่หน่อยนี่แม่
น้ำแข็ง
ครับ
ไป
ยาถอคุณไปลองขับเบิ่งดู
จ้ายายก่อน
ไอ้จ้ะ
จ้ายายก่อน
ยาย
จ้ายายก่อน
จ้ายายก่อน
จ้า
ยายกี้ไปวัดนะเด้อ
ผู้ใดสนับสนุนนี่ ยายนี้ แน่ ก็ขอบคุณนาแล้วล่ะ ปัง ด้วยความแบบกาแฟเอซีเนาะปัง
โอ้ให้มาบัดนี้ซื้อให้โต
นะ
อะไร
ซื้อกับซื้อตอนปิดโรงเรียนนั่นแหละ
<laughs>
หากันปิดเทอมเนี่ย
ปันไดเนี่ยมันนี่ก็ว่าเลยเอาไปเก็บมาไอ้ตามมาเนี่ยโตบอกไอ้ตามมาอยู่อยู่
ขาตั้งลง ขาตั้งขึ้นน้ำเนี่ยคู่บา
จริงเลยเด้อไอ้ฝากใจไว้อยู่เด้อเนี่ย
อันนั้นต่ำสุดแล้วเด้อนั่น
บอกแม่บอกย่าให้ผู้ใดบายเด็ดขาดบอกเลยน่ะ
อันนั้นต่ำสุดแล้วเด้อนะแห้งๆ อืมอย่าให้ผู้ใดจับเด้อ
ย่างเหมือนไปเล่นคนเดียวเป็นไปปะ
เข้าใจปะให้ผู้ใดเรียนนำเด้อมันที่ห้า
ไปวัดอะไรจ้าอายัดไปเลยถามให้ก้นทีน้ำเด็ดขาด
บอกแล้วดูเรื่องบ่บุ
รู้เรียงว่าพี่ตาบอกอะสามหลอกกะห่างย้อนก้น
เบิ่งเบิ่งเบิ่งมื้อนี้ฟังอ้ายก่อน
อันนี้คือปอดสุดเราใช่ไหม
รักษาดีๆเด้อเข้าใจบ่อืมอย่าให้ผู้ใดขับนำเด้อ
บ้านนี่ลึงสินี่นะ
อย่าให้อย่าให้ผู้ใดขับนำเด้อ
แมนมันลึงสถานที่มันต้องคือกัน
รักษาดีๆถ้ารักษาดี
เอาไว้พี่แจ็ค
มันอาจสิมีคันใหม่มาให้เข้าใจไหม
เจ้าก็บ่เว้าหลายขึ้นไอ้เจ๋ซื้อ
เออ
นะ
ไป
เอาไว้พี่แจ็คขึ้นแน่มืออื่นยังมาเอา
ไป ขับได้อีกจักหน่อยนึงแล้ว
ตา
บางรายต้องไปชาร์จแบตกระตุ้นแบตก่อน
ตาเอ้ยเอาไว้น้ำแดง
แล้วมือค่อยขับไหม
เอาไว้น้ำยาจากมือเด้อล่ะ
ไป ไป <coughs> ลองดูได้ปะ
เอากวาดมือแค่นี้นะ
อุ้ยไปใหญ่พ่อใหญ่พ่อขี่เด้อ
โอ้ถ้าขับมันคือพ่อแท้เนาะ
<laughs> บักฟุก
เออ ถ้าขับรถมันคือพ่อแท้
จอยเอาไว้น้ำมันจากมือนะ
ยืนให้เครียดเด้อนี่บ่ได้ดินี่
ไว้เครียด
กินเงียบ
มันไป
หรอก
มันไปโรงเรียนสามหมื่นบ่ให้มือนี่มันให้
เป็นยัง อยากหยุดเรียนแต่
แม่
เห็นหน้าครูเห็นหน้าหมู่เก่าๆให้ซ้ำ
อืม
เออคือเป็น
อืม
เป็น
คือเป็น
เป็นเก้าป่ะ
เออคือเป็นอุปุ
มีน้องเลยเป็นเก้า
ว่ากินนมกินนมมันเลยกินนม
มีน้องเลยเป็นเก้าจ้ะล่ะ
มานั่งนี่มานั่งนี่
มานั่งมานั่งนี่นะมานั่งมาญาตัวเร็วๆนั่งนี่นั่งนี่นะ
ต้องผมเพื่อนน่ะเอามันติดยายเด้อล่าสุด
เป็นไง เออดึงไปเรียนแล้วฮะธรรมดาที่ไหน
ยายทวดเด้อล่าสุด.